สวัสดีครับข้าวปั้นนะครับ ก็วันนี้อยู่ที่โคอาคลินิกกันนะครับ วันนี้ปั้นมาทำตาสองชั้นกับหมอกรครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยครับ
ครับสำหรับเคสน้องข้าวปั้นนะครับ ก็น้องเป็นผู้ชายที่มี character มากๆนะครับเป็นผู้ชายที่มีความตี๋ความเท่อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ ทีนี้สิ่งที่น้องกังวลเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของความรู้สึกว่าตาสองข้างมันไม่ค่อยเท่ากันหลังจากที่หมอได้ตรวจตาน้องเขาแล้วก็เห็นว่าตาข้างซ้ายเป็นตาที่มีตาสองชั้นหลบในเล็กๆ ส่วนข้างขวาเนี่ยเป็นตาที่มีตาชั้นเดียวเลยครับไม่มีชั้นตาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เลยเกิดความรู้สึกว่าสองข้างมันไม่เท่ากันนะครับหมอเลยวางแผนว่าจะทำให้สองข้างมันดูใกล้เคียงกันมากขึ้นนะครับโดยทำเป็นชั้นตาหลบใน ยังอยากให้น้องเขามีความตี๋ความเท่ความเป็นหลบในอยู่ ไม่อยากให้มันเป็นสองชั้นที่ชัดเกินไปครับเพราะว่าจะทำให้ character เขาเปลี่ยน
ตั้งแต่ทำตากับหมอกรไป ก็คือส่วนตัวปั้นอะคือพอใจกับแบบตาคู่นี้มาก เป็นแบบสองชั้นหลบในตามที่แบบเราต้องการนะครับ แล้วก็ตาดูเป็นแบบธรรมชาติมากๆเลย พอตามันเท่ากันแล้วครับ ก็คือเวลาถ่ายรูปหรือว่าถ่ายงานหรือที่แบบว่าอยู่หน้ากล้องอะมันก็แบบง่ายขึ้นมากๆเลยครับ